สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับชีวประวัติ และผลงานของฌัก หลุยส์ ดาวิดกันค่ะ ฌัก หลุยส์ ดาวิดนะคะ เกิดในครอบครัวที่มั่งคั่งในกรุงปารีส เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม คศ 1748 เมื่อเขาอายุได้ 9 ขวบ พ่อของเขาถูกฆ่าตายในการดวลกัน และแม่ของเขาทิ้งเขาไว้กับลุงสถาปนิกผู้มั่งคั่งของเขา พวกเขาเห็นว่าเขาได้รับการศึกษาที่ยอดเยี่ยมที่ Collège des Quatre Nations แต่เขาไม่เคยเป็นนักเรียนที่ดี เขามีเนื้องอกบนใบหน้าที่ขัดขวางคำพูดของเขา และเขาก็หมกมุ่นอยู่กับการวาดภาพอยู่เสมอ เขาปิดสมุดด้วยภาพวาด และครั้งหนึ่งเขาเคยพูดว่า ฉันมักจะซ่อนตัวอยู่หลังเก้าอี้ของผู้สอน วาดภาพตลอดระยะเวลาของชั้นเรียน ในไม่ช้าเขาก็อยากเป็นจิตรกร แต่อาและแม่ของเขาต้องการให้เขาเป็นสถาปนิก เขาเอาชนะการต่อต้านและไปเรียนรู้จากฟรองซัว บุชเชอร์ จิตรกรรมชั้นนำแห่งเวลา ซึ่งเป็นญาติห่างๆของบุชเชอร์ เป็นจิตรกรชาวโรโกโก้ แต่รสนิยมเปลี่ยนไป และแฟชั่นของโรโกโก้ก็ทำให้สไตล์คลาสสิกมากขึ้น บุชเชอร์ตัดสินใจว่าแทนที่จะรับช่วงการปกครองของดาวิด เขาจะส่งดาวิดไปหาเพื่อนของเขา โจเซฟ มารีเวน จิตรกรที่ยอมรับปฏิกิริยาคลาสสิกกับโรโกโก้ที่นั่น ดาวิดเข้าร่วม Royal Academy ซึ่งปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ ต่อมาดาวิดพยายามที่จะคว้ารางวัลพรีเดอโรม ซึ่งเป็นทุนศิลปะให้กับ French Academy ในกรุงโรม 4 ครั้ง ระหว่างปี 1770 ถึง 1774 ครั้งหนึ่งเขาแพ้ตามตำนานเพราะเขาไม่ได้ปรึกษากับเวน หนึ่งในผู้พิพากษา อีกครั้งหนึ่งเขาแพ้เพราะมีนักเรียนอีกสองสามคนที่แข่งขันกันมานานหลายปี และเวนรู้สึกว่าการศึกษาของดาวิดสามารถรอจิตรกรธรรมดาคนอื่นๆ เหล่านี้ได้ ในการประท้วงเขาพยายามที่จะอดอาหารตาย ในที่สุดปี คศ 1774 ดาวิดได้รับรางวัลพรีเดอโรม โดยปกติเขาจะต้องเข้าเรียนในโรงเรียนอื่นก่อนที่จะเข้าเรียนที่อะคาเดมี่ในกรุงโรม แต่ด้วยอิทธิพลของเวนทำให้เขาไม่ได้อยู่ในโรงเรียน เขาเดินทางไปอิตาลีกับเมืองเวนในคศ 1775 เนื่องจากเวนได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการ French Academy ที่กรุงโรมขณะอยู่ในอิตาลี ดาวิดสังเกตผลงานชิ้นเอกของอิตาลี และซากปรักหักพังของกรุงโรมโบราณ ดาวิดเติมสมุดสเก็ต 12 เล่มด้วยเนื้อหาที่เขาจะได้มาตลอดชีวิต เขาได้พบกับราฟาเอล เมงจิตรกรแนวนีโอคลาสสิกผู้มีอิทธิพล และเพิ่งได้รับการแนะนำให้รู้จักกับทฤษฎีที่สร้างความแตกแยกของโยฮัน โจอาคิม นักประวัติศาสตร์ศิลป์ขณะอยู่ในโรม เขาได้ศึกษาปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ และได้รับความโปรดปรานเหนือราฟาเอลคนอื่นๆ ในปี คศ 1779 ดาวิดสามารถมองเห็นซากปรักหักพังของเมืองปอมเปียและเต็มไปด้วยความอัศจรรย์ใจ หลังจากนี้เขาพยายามปฏิวัติโลกศิลปะด้วยแนวคิดนิรันดร์ของลัทธิคลาสสิก ต่อมาเป็นผลงาน The Earth of the Horatii สร้างขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1784 รูปแบบงานเป็นศิลปะนีโอคลาสสิกที่รื้อฟื้นเอาโครงสร้างและตัวเรื่องมาจากสมัยกรีกโรมัน และรุ่งเรืองในแวดวงศิลปะของฝรั่งเศสหลังจากการปฏิวัติมาหมาดๆ โดยต้นเรื่องของภาพมาจากเรื่องเล่ายุคโรมันโบราณ ที่เล่าถึงทหารหนุ่มสามคนซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายของภาพ เขาเป็นสามพี่น้องตระกูลโฮราทีที่กำลังเอื้อมตัวไปหาพ่อ เพื่อร่วมสู้ทวงสิทธิดินแดนจากคู่ปรปักษ์คือสามพี่น้องตระกูลกูราติ ขณะฝ่ายชายแสดงความกล้าหาญและความแข็งแรง มุ่งมั่นสะท้อนถึงคติของความเป็นชายชาติทหารรักษาดินแดน ความรักชาติ โดยที่มีประมุขของบ้านเมืองเป็นผู้นำในมุมขวาของภาพ ผู้หญิงและเด็กต่างทรุดร่างพิงกันแสดงความหวาดกลัว ศิลปินวาดกลุ่มผู้หญิงอยู่ในอารมณ์ที่สะเทือนใจ เพราะผู้ชายทั้งสองฝ่ายที่กำลังประหัตประหารแย่งชิงอำนาจเหนือดินแดนนั้นล้วนเป็นคนรักของพวกเธอ หนึ่งในนั้นเป็นลูกสาวบ้านกูราติที่แต่งงานกับลูกชายบ้านโฮราที และอีกคนเป็นลูกสาวบ้านโฮราทีที่หมั้นหมายกับชายในตระกูลกูราติ ภาพนี้เป็นผลงานชิ้นแรกของฌาค หลุยส์ ดาวิดที่ได้รับมอบหมายจากนโปเลียน ดาวิด ถือเป็นศิลปินเอกและผู้นำกลุ่มศิลปินแนวนีโอคลาสสิกที่เกิดขึ้นหลังจากฝรั่งเศสโค่นล้มระบบการปกครองเก่าและสถาปนาสาธารณรัฐขึ้นมา ซึ่งทำให้แนวคิดศิลปะแบบโรโกโก้ที่ดูหรูหราหมดยุคไป พร้อมกับการสิ้นสุดอำนาจของพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 แห่งราชวงศ์บูร์บง และศิลปะที่เฟื่องฟูในยุคต่อมา คือศิลปะนีโอคลาสสิกที่เป็นการย้อนกลับไปเอารูปแบบสไตล์และสุนทรียแบบยุคอาณาจักรโรมันกลับมาอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการวาดคน ฉาก สถานที่ล้วนเป็นแบบยุคโรมันหมดทั้งสิ้น แต่ภาพของฌาค หลุยส์ ดาวิดนั้นแตกต่างตรงเน้นความเรียบง่าย ไม่มีรายละเอียดฉากหลัง และเน้นเรื่องราวของบุคคลกับการกระทำในภาพ เรียกว่าดึงดูดผู้ชมเข้าหาประเด็นมากกว่าบรรยากาศรอบข้างนั่นเองค่ะ แนวคิดและลวดลายเหล่านี้จะสืบสานต่อผลงานของเขาในเวลาต่อมา The Earth of the Tennis Courts ในปีค.ศ. 1791 งานชิ้นนี้แม้จะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่เป็นการรำลึกถึงมติของรัฐสภาที่จะสาบานตนว่าจะไม่มีวันยุบจนกว่ารัฐธรรมนูญจะจัดตั้งขึ้น และคุ้มครองความมุ่งมั่นที่จะเสียสละเพื่อสาธารณรัฐ เดวิดเริ่มดำเนินการในปีพ.ศ. 2333 เพื่อเปลี่ยนงานร่วมสมัยให้เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ซึ่งจะปรากฏที่ร้านเสริมสวยในปีพ.ศ.
2334 โดยใช้ปากกาขนาดใหญ่และภาพวาดด้วยหมึก เช่นเดียวกับในคำสาบานของโฮราที ดาวิดเป็นตัวแทนของความเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันของมนุษย์ในการรับใช้อุดมคติแห่งความรักชาติ การปฏิวัติในตอนแรก ดาวิดเป็นผู้สนับสนุนการปฏิวัติ เพื่อนของโรเบสเปียร์ และเป็นสมาชิกของแจโคบินคลับ ขณะที่คนอื่นๆ เดินทางออกนอกประเทศเพื่อหาโอกาสใหม่ๆ ที่มากกว่า ดาวิดยังช่วยทำลายระเบียบเก่า เขาเป็นผู้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่ลงคะแนนในอนุสัญญาแห่งชาติเพื่อการประหารชีวิตหลุยส์ที่ 16 ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงทำเช่นนี้ เนื่องจากมีโอกาสมากมายสำหรับเขาภายใต้กษัตริย์มากกว่าคำสั่งใหม่ บางคนแนะนำว่าความรักของดาวิดที่มีต่อดนตรีคลาสสิกทำให้เขายอมรับทุกอย่างเกี่ยวกับช่วงเวลานั้นรวมถึงรัฐบาลของพรรครีพับลิกันด้วย ต่อมาเมื่อพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 ถูกประหารชีวิตเมื่อวันที่ 21 มกราคม พ.ศ. 2336 ชายอีกคนหนึ่งก็เสียชีวิตไปแล้วเช่นกัน หลุยส์ มิเชล เลอเบียร์ดิเอ เดอ แซงฟาโก ถูกสังหารโดยองครักษ์ของราชวงศ์ในวันก่อนหน้า เพื่อแก้แค้นที่โหวตให้กษัตริย์สิ้นพระชนม์ ดาวิดถูกเรียกให้จัดงานศพ และเขาวาดภาพเลอเบียร์ดิเอที่ถูกลอบสังหารในนั้น ดาบของนักฆ่าถูกแขวนไว้ด้วยผมม้าเส้นเดียวเหนือร่างของเลอเบียร์ดิเอ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ได้รับแรงบันดาลใจจากตำนานโบราณเกี่ยวกับดาบของดามโซ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความไม่มั่นคงในอำนาจและตำแหน่ง สิ่งนี้ตอกย้ำความกล้าหาญที่เลอเบียร์ดิเอและสหายของเขาแสดงออกมาในการขับไล่กษัตริย์ผู้กดขี่ ดาบแทงแผ่นกระดาษที่เขียนว่า ฉันลงคะแนนให้เผด็จการ และเป็นเครื่องบรรณาการที่ด้านล่างขวาของภาพ ดาวิดวางจารึก ดาวิด ทู เลอเบียร์ดิเอ 20 มกราคม พ.ศ. 2336 ต่อมาภาพวาดดังกล่าวถูกทำลายโดยธิดาผู้เป็นกษัตริย์ของเลอเบียร์ดิเอ และเป็นที่รู้จักจากภาพวาดการแกะสลัก และเรื่องราวร่วมสมัยเท่านั้น อย่างไรก็ตาม งานนี้มีความสำคัญในอาชีพการงานของดาวิด เพราะเป็นภาพวาดภาพแรกของการปฏิวัติฝรั่งเศสที่เสร็จสมบูรณ์ ซึ่งสร้างขึ้นภายในเวลาไม่ถึง 3 เดือนเท่านั้น และเป็นผลงานของเขาที่ได้ริเริ่มกระบวนการฟื้นฟูที่จะดำเนินต่อไปด้วย The Death of Marat ผลงานชิ้นเอกของดาวิด หลังจากการปฏิวัติ ภรรยาของดาวิดไปเยี่ยมเขาในคุก เขาก็เกิดความคิดที่จะเล่าเรื่องของสตรีชาวซาบีน สตรีชาวซาบีนที่บังคับใช้สันติภาพโดยการวิ่งระหว่างนักรบ หรือที่เรียกว่าการแทรกแซงของสตรีชาวซาบีน ที่ได้รับกล่าวขานว่าการรับการทาสีเพื่อเป็นเกียรติแก่ภรรยาของเขา โดยธีมคือความรักที่มีเหนือความขัดแย้ง ภาพวาดนี้ยังถูกมองว่าเป็นข้ออ้างให้ผู้คนกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหลังจากการนองเลือดของการปฏิวัติ การเนรเทศและความตาย เมื่อราชวงศ์บูร์บงกลับคืนสู่อำนาจ ดาวิดคิดในรายชื่ออดีตนักปฏิวัติและโบนาปาร์ตที่ถูกสั่งห้าม เพราะได้ลงมติประหารชีวิตของกษัตริย์หลุยส์ที่ 16 ที่ถูกปลด และสำหรับการมีส่วนร่วมในการสิ้นพระชนม์ของหลุยส์ที่ 16 พระเจ้าหลุยส์ที่ 17 ที่ถูกคุมขัง ถูกทารุณและอดอยาก ถูกบังคับให้สารภาพว่าร่วมประเวณีกับพระราชินีมารีอองตัวแนต พระมารดาของพระองค์เอง อย่างไรก็ตาม กษัตริย์แห่งบูร์บงองค์ใหม่ พระเจ้าหลุยส์ที่ 18 ได้ให้การนิรโทษกรรมแก่ดาวิด และยังเสนอตำแหน่งจิตรกรในราชสำนักให้เขาด้วย แต่เดวิดปฏิเสธ เลือกที่จะลี้ภัยในกรุงบรัสเซลส์ เขาได้ฝึกฝนและชักจูงศิลปินในบรัสเซลส์ เช่น ฟรองซัว โจเซฟ เนวิส และอิกนัส ไบลค์ วาดภาพคิวปิดและไซคี และใช้ชีวิตที่เหลืออย่างเงียบๆกับภรรยา และผลงานนี้เป็นงานสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ของเขาคือ Martyrdom by Venus and the Three Guests เขาเริ่มต้นในปีพ.ศ. 2365 และสิ้นสุดในปีก่อนหน้าที่เขาจะเสียชีวิต ในเดือนธันวาคม ค.ศ. 1823 เขาเขียนว่า นี่เป็นภาพสุดท้ายที่ฉันอยากจะวาด แต่ฉันอยากจะอวดตัวเองในนั้นด้วย ฉันจะใส่วันที่ 75 ปีของฉันลงไป แล้วหลังจากนั้นฉันจะไม่หยิบแปรงอีกเลย ภาพนี้ถูกจัดแสดงครั้งแรกในกรุงบรัสเซลส์ จากนั้นในปารีส ซึ่งมีอดีตนักเรียนของเขาแห่กันไปชม หลังจากนั้นเมื่อดาวิดออกจากโรงละคร ก็มีรถม้าพุ่งชนเขา และต่อมาเขาก็เสียชีวิตลงในวันที่ 29 ธันวาคม ค.ศ. 1825 เมื่อเขาเสียชีวิตลง ภาพวาดบางภาพก็ถูกประมูลในกรุงปารีส พวกเขาขายได้เพียงเล็กน้อย มีการจัดแสดงความตายของมารัตอันเลื่องชื่อ ในห้องอันเงียบสงบ เพื่อหลีกเลี่ยงความอ่อนไหวต่อสาธารณะ ไม่อนุญาตให้กลับไปฝังศพที่ฝรั่งเศส เนื่องจากเป็นการสังหารกษัตริย์หลุยส์ที่ 16 ของร่างจิตรกร ฌัก หลุยส์ ดาวิด ถูกฝังที่เอเวอเร ซิมิเทอรีในบรัสเซลส์ ในขณะที่หัวใจของเขาถูกฝังที่เปลลาเชสในกรุงปารีส ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการบรรยายชีวประวัติและผลงานของฌัก หลุยส์ ดาวิด หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้รู้จักกับฌัก หลุยส์ ดาวิดมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ